สวัสดีค่ะ ตอนนี้แทนอยู่ที่ร้านมะราดหน้ายอดผักนะคะ ราชวัตรค่ะ ร้านนี้มีอายุเก่าแก่มากว่า 70 กว่าปีแล้วค่ะ แต่เดิมท่านเคยมาทานในสมัยยังเด็กๆ คุณพ่อพามาทานนะคะ ชื่อเดิมก็คือว่านายมะราดหน้ายอดผักนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพลาดไม่ได้ก็คือเมนูราดหน้า ซึ่งยอดผักเนี่ยจะอ่อนสมชื่อหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทานมานานแล้ว เมนูที่สั่งมานะคะ เส้นใหญ่ราดหน้ายอดผัก นะคะ ใส่ไข่ด้วย นี่ ให้ดูเลย เดี๋ยวขอชิมผักนิดนึงว่ารสชาติของผักเนี่ย คือจะกรอบอร่อยอย่างที่เขาคุยไว้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อร่อยทุกคน ราดหน้าเขาแบบ ยอดผักสมชื่อจริงๆอ่ะดูสิเนี่ย เมื่อกี้เป็นกะส่วนก้านนะคะทานแล้วก็คือแบบ กรอบอร่อย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ขอชิมเนื้อหมูหน่อย หมูนุ่มค่ะ แล้วก็มีไข่ด้วย นี่ดูเส้นราดหน้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ เส้นราดหน้านัวๆ นะคะ เดี๋ยวเราต้องปรุงก่อน ก็คือเพื่อเพิ่มรสชาติ ถ้าใครชอบทานแบบรสชาติแบบ ไม่เผ็ดจืดๆนิดๆเนี่ย ก็คือทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรุง แต่ว่าแทนชอบรสชาติแบบเข้มข้น แทนขอใส่พริกน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มซะหน่อย หลังจากที่แทนปรุงเพิ่มนะคะ รสชาติก็อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แทนชอบทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ ก็คือใส่พริกเพิ่ม น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำส้มค่ะ นี่ ฟินมาก ที่นี่นะคะเป็นสาขาแรกแล้วก็สาขาเดียว ซึ่งดั้งเดิมมีอายุกว่า 70 กว่าปีนะคะ ส่วนสาขาอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกลูกหลานเนี่ยเขาไปเปิดนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าใครอยู่แถว ราชวัตรหรือว่า ไม่ไกลจากแถวเนี้ยมาทานที่นี่จะดีกว่านะคะ และเมนูที่2นะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกค่ะ นี่ ลองมาชมดู หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกจะเป็นยังไง ทั้งหมดจะมี 3 ไซส์นะคะ S M L ที่สั่งมาเนี่ยคือไซส์ S นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อุ๊ย ทุกคนเขามีกากหมูโรยมาด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นหมูสับหรือ จะเรียกว่าหมูเด้งก็ได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกก็คือจะมีลูกชิ้น แล้วก็อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย หือกล้วยน่าจะเป็นหือกล้วยนะแล้วก็ ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็มีเนี่ยนอกจากหมูเด้งอันนี้เป็นหมูเด้งนะคะส่วนตรงนี้คือหมูสับทุกคน นี่ แล้วก็เขาปรุงมาให้เรียบร้อยเลยนี่นะคะคือบะหมี่เหลืองเปาะนะคะเป็นเส้นบะหมี่เส้นแบน นี่ ซึ่งจะหาทานยากมากนะส่วนใหญ่เป็นเส้นกลมๆนี่ อันนี้นะคะเราก็คลุก นี่ค่ะ เขามีเกี๊ยวกรอบมาให้1แผ่นด้วย นี่ โอเคเดี๋ยวขอชิมสักนิดนึงนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงอันนี้คือ ปรุงรสจากที่เขาปรุงมาให้แล้วนะคะเราไม่ได้ปรุงเพิ่มจะลองชิมก่อน นี่ บะหมี่เหลืองเปาะ อร่อย รสชาติมันคล้ายๆกับ ไอ้นี่ ก๋วยเตี๋ยว อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ใช่ พอคลุกกันแล้วรสชาติของน้ำเนี่ยมันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดเพราะว่าเขาใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะแล้วก็ใส่ คล้ายๆกับ พริกเผาพริกเผาคิดไม่ออกอ่ะคือใส่น้ำพริกเผาด้วยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำรสชาติมันเลยจะเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะทุกคน เดี๋ยวขอชิมลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นเขา ลูกชิ้นหมูแหละคิดว่า อร่อย มีน้ำซุปด้วย คล่องคอดีค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ นี่ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วโอ้โหน่าทานมากเลยอะ ผัดซีอิ๊วซึ่งเขาใส่เต้าเจี้ยวด้วยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยอดผัก โหแบบชอบมากเลยอะชอบทานแทนชอบทานหมักคะน้ามากแล้วก็ยิ่งเป็นยอดผักนะยิ่งแบบ ปลื้มปิ่มไหมทุกคนขอชิมซะหน่อย นี่ ได้ยินเสียงเคี้ยวผักไหม กรอบมากๆเนี่ยค่ะ แม่ดูไข่เขาสิ เนี่ยค่ะ ดู texture ของเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว เป็นไง ไข่เนี่ยไข่เขาจะคนๆใส่มาในเส้นเลยคลุกมาในเส้นเลยอ่ะ นี่ค่ะ ทานราดหน้าร้านนี้นะคะทำให้นึกถึงตอนเด็กๆอย่างที่บอกว่าคุณพ่อชอบพามาทานเพราะว่าสมัยก่อนแทนอยู่แถวสี่แยกพิชัยค่ะบ้านที่อาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยอยู่ประมาณละแวกนี้แหละค่ะสี่แยกพิชัยซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากร้านราดหน้ายอดผักซึ่งเป็นแถวราชวัตรนี้นะคะ ค่ะ ฟินมากๆ ผักกรอบมาก ค่ะทุกคนทานหมดไปเรียบร้อยแล้วค่ะจัดการทั้ง3เมนูเรียบร้อยแล้วซึ่ง ขอบอกก่อนไม่ได้ทานคนเดียวนะทาน2คนชามเขาเนี่ยก็คือใหญ่พอสมควรนะทานคนเดียวเห็นว่ามันล้นอ่ะมันอิ่มเกิน ขอสรุปราคานะคะ เมนูที่สั่งมาทั้งหมด3เมนู เส้นหมี่ ผัดซีอิ๊วหมูเส้นใหญ่ราดหน้าหมูใส่ไข่ด้วยราคาจานละ120 บาทนะคะ2จานก็เป็น240บวกกับเส้นหมี่คลุก บะหมี่เหลืองเปาะนะคะราคาแค่49 บาทเองเป็นชามเล็กนะคะ ราคารวมสำหรับมื้อนี้คือ289 บาทค่ะจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครเห็นว่าราคาราดหน้าแล้วก็ราคาของผัดซีอิ๊วเนี่ยราคาจะแรงพอสมควรเนี่ยก็ผ่านได้แต่ท่านว่า1จานเนี่ยคุ้มค่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เส้นเนี่ยเขาก็ให้เยอะพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญเนื้อหมูอ่ะหมูเขานุ่มแล้วก็ให้เยอะมากเลยทุกคนมันไม่ได้ให้แบบ 4-5 ชิ้นเหมือนร้านทั่วไปนะคะซึ่งร้านทั่วไปก็ประมาณ 50-60 แล้วนะเห็นว่าแล้วก็ที่สำคัญคือ สมชื่อร้านเนี่ยราดหน้ายอดผักนะคะมะยอดผักราดหน้าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชื่อร้านเนี่ยยอดผักเขาก็ต้องเด็ดที่ตัวผักของคะน้าอยู่แล้วนะคะซึ่งผักคะน้าของร้านนี้เขากรอบและอร่อยคือมันไม่มีเสี้ยนน่ะเหมือนร้านที่เรากินเป็นร้านทั่วไปนะคะคือทุกชิ้นน่ะท่านไม่มีเศษทิ้งเลยอ่ะ ใครที่ชอบทานราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วนะคะแทนแนะนำร้านนี้นะคะร้านมะยอดผักราดหน้าราชวัตรหรือมะราดหน้ายอดผักนะคะที่สาขาราชวัตรค่ะสาขา original เลยค่ะอยู่ที่สี่แยกนะคะตรงสี่แยกราชวัตรเลยมานิดนึงอยู่ทางซ้ายมือนะคะถ้าก่อนที่จะปิดคลิปสำหรับพามาชิมในครั้งนี้นะคะจะขอบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยแทนชิมแล้วอะสำหรับแทนถือว่าผ่านซึ่งอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะหรือว่ารสปากของแต่ละคนคือใครไม่ชอบก็ผ่านได้แต่ว่าแทนทานแล้วก็อร่อยค่ะ ยังไงครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนนะคะไปชิมไปเที่ยวไปช็อปที่ไหนติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย